วันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดร.ปิ่นสักก์ สุรัสวดี อธิบดีกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง เป็นประธานในพิธีวางกระดูกงูเรือสำรวจทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง ขนาดความยาวไม่น้อยกว่า เจ็ดสิบห้า ฟุต จำนวน หนึ่ง ลำ นิมนต์พระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ และเจิมกระดูกงู คล้องพวงมาลัย ผูกผ้าสามสี และกดปุ่มเดินเครื่องแล่นประสานกระดูกงู โดยมีนายทวีผล เหมังกร กรรมการผู้จัดการบริษัท ซี เครสท์ มารีน จำกัด และนายนิพนธ์ ทองอยู่ ผู้อำนวยการกองอนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเล กล่าวรายงานความเป็นมา และมีคณะผู้บริหาร เจ้าหน้าที่กรม ทช. และบริษัท ซี เครสท์ มารีน จำกัด เข้าร่วมพิธี ณ อู่ต่อเรือบริษัท ซี เครสท์ มารีน จำกัด จังหวัดสมุทรปราการ ซึ่งพิธีวางกระดูกงูเรือนี้ ถือเป็นการเริ่มต้นแห่งการต่อสร้างเรือ และเป็นการอัญเชิญแม่ย่านางเรือมาสถิตประจำอยู่ในเรือ ถือเป็นประเพณีอันสำคัญของชาวเรือที่มีการยึดถือสืบทอดกันมาตั้งแต่สมัยโบราณ ที่จะก่อให้เกิดความเป็นสิริมงคลแก่เรือ และผู้ปฏิบัติงานในเรือ เพื่อปกปักรักษาให้มีความปลอดภัยในการปฏิบัติงาน ตลอดจนอำนวยอวยชัยให้มีความสุขความเจริญในการดำเนินชีวิต